อืม
ฮัลโหลที่เราอยู่ เอ่อเทนนิ่งมาเร็ว มามา
การสลบอยู่โรงพยาบาลอะ
มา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 
ไปเถอะรีบไปเถอะได้อีกสิบห้าทีเองมั้ง
ไป
ไป
ก็ตอนฝึกต่อยเดียวพอนะพี่เนาะเอามาแค่ร้อย
อืม พาราชูทหาย ไอ้เหี้ย
พี่ชายสักหน่อยไหมครับ
อยากลองเหรอสักหน่อยปะล่ะ
ใช่ใช่อยากลอง
อ้าวเฮียรีไวเฮียอะไรต้องได้ดิ ขอคืนได้หนึ่งที ขอคืนร่มหนึ่งที ต่อยังไงสองสองเหรอหรือไงอ๋อเหรอ
ได้ยินไหม
อ๋อเหรอ
ว่าไงเฮียได้ยินปะ
ได้ยินเปล่า
นี่ไงมังกรเราต่อยทันเดอร์เลยเอ้ยเรามังกรเราต่อยมิลินเลย
มา
อะไร
เอาพี่ชาย
แปลกจัดละ มันหน่วงวะ อะไรวะ อะไรอะมันคืออะไรอะ ไม่เป็นแบบนั้นนะ ไม่เป็นแบบนั้นวะ เนี่ยทำไมมันต่อยถึงได้อะ
พี่ตอนนี้เมืองมันหน่วงอยู่ใช่ปะ
มันมันไม่ผิวอะ มันไม่ผิวอะ
เมืองมันหน่วงหน่วงมันหน่วงอ่ะ
มันไม่ผิวอะ ไอ้เหี้ยมันเหี้ยอะไรวะ น่าเขาปัญญาอ่อนเลย อะไรอะ
ใช่ไหมแฟนต้า
ว้าย
รอเดี๋ยวมีคนมานะชายมีคนมาอีก
โอเคครับ
ไปฝากใครมาฝากที่นู่นมาเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเธอก็มาดีกว่า
คุณหน่วง
อืมมันเขาเปลี่ยนสคริปต์ก็เปล่าเหรอเปลี่ยนสคริปต์ เปลี่ยนสคริปต์ได้นะ ไม่ไหวมั้ง ไม่ต่อยไม่สนุกเลยอะ เฮ้ยนี่ไงหายแล้วหายแล้วหายแล้ว หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เออเออ
ไอ้ละไอ้ละไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยมีคนตลบด้วย
ฮัลโหลครับ
ครับ
เขาไม่ฟื้นนะพี่
พี่ครับผมไม่ฟื้นนะครับพี่
เอานะไอ้ผิดอัน
เดี๋ยวผมชวนพี่มาต่อยผมดีกว่าครับ
ไม่ใช่ครับคือผมต้องดันให้ไปตรงนู้นน่ะ
อ๋อ
ไมันคุณออกไม่ได้นะ
เสียงพี่โทนี่เลยครับ
ใช่แล้วครับผมเอง นี่ใครอะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวมีคนมาอุ้มให้แป๊บนึงครับ อ้าวเหี้ยต้องมีคนมารับคนหนึ่ง
ฟ้องฟ้องฟ้องเฮียไอเธอมันแกล้งไอเธอมันเปิดก๊อต
ถ้าเปิดก่อนเหรอ
มันเปิดก๊อตแล้วมันก็มาต่อยหนูให้หนูเรียกมันว่าลูกพี่อ่ะ
ก้านไปไหนอะ ก้านอยู่ไหน
พี่การอยู่เหมือง เหมือง ทำมือเหรอ
อะไร
เรียกหมอมาแล้ว
อะไรที่รัก
ใครอ่ะ
แป๊บนึงนะ เรียกหมอแล้วใช่เปล่าอะ
มันกดเรียกเคสไม่ได้ครับพี่ชาย
อ๋อ
ตายข้างในนี้เหรอ
แป๊บนึง
ใช่ครับ
ตายข้างในนี้ต้องให้นายกดึง
อ๋อบินที่นี่ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวให้หมอมาชุบตรงนี้ก็ได้อุ้มมาก็ได้
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวหมอเข้าไปช่วยข้างใน
อะไรว่าวันนั้นเขาไม่เห็นโดนเลย
ที่รักต่อยกัน
ไอ้น็อตไปไหนละไอ้น็อตไอ้น็อตไปไหนวะน้องชายกู ไอ้น็อตอะ ไอ้น็อต เอ้า ไอ้น็อตไปไหนอะ
น่าจะออกเต็มไหมพี่เห็นแววไปเมื่อกี้
นะเฮีย
เอ้าไอ้เหี้ยใจมาอีก เอายังไม่รีเลือดเลยอย่าลืม เออมันหน่วงจัดเลยนะ หน่วงว่าหน่วงอะ ไอ้เหี้ยหน่วงแบบว่าปวดหัวอะ หน่วงมันกดเกาะแตกไม่ได้ครับ ปกปัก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 ทำเฮียไม่ได้เลย จะหลุดจะ
พี่น้องเขาอยากต่อยด้วยต่อยกับเขา
ครับ ได้สิครับมา รอหนึ่งนะน้องชายรอหนึ่ง
ได้ครับพี่ได้ครับ
เออมันหน่วงมันหน่วงไว้มันหน่วง แปลกไหมที่รัก
เขาไม่แปลกเขาชินอะ
อ้าวเหรอเอาหน่วง
ใช่
ต่อยเก่งขึ้นนะเปล่า
เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด เนิร์ดต่อยกันเพื่อนต่อยปีกกัน
กางปีกอ่ะ กางปีกใส่เขาอ่ะ ไป
ไม่คนมาอุ้มมันยังไม่มีใครมาอุ้มเลยเนี่ย
ไปพร้อมกันเหรอ ที่เราไปพร้อมกันใช่ไหมที่รัก
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
อ้าว
โถ
ไม่เกิดเหรอ เอ้า
ลืมไปดิมึง
อันนี้เขาบินใหม่ใช่ไหม
ใช่
เรียบร้อย ว
เอา
รอหนึ่งพี่เรียกหมอมาแล้วเรียก
ายไม่เกิด
โอเค
วายนอนเป็นผักเลย
เฮ้ยลืมเพิ่งไปจ่ายตังค์อีก เฮียชีวิต
อุ้ย มีคนเล่นน้ำลาย นิสัยไม่ดี
กูเลยเชื่อ ต่อยเปล่า
อย่ามีคนเล่นน้ำลายมีคนเล่นน้ำลาย
ต่อยเปล่า
ที่รัก
เอ้ย
เต่ามันเล่นน้ำลาย
เห็นแล้วเต่าไม่เป็นไร
ไม่ให้อภัย <laughs>
หมดแล้ว ความสนุกในการต่อยของกู
ที่รักเบาที่รัก
ว่าไงที่รักว่าไง
ที่รักเบาไม่สวยเลย
ว่าไงครับที่รัก
ที่รักหลุดเร็ว
ไอ้เชี่ยแม่งไม่ใช่แบบแม่งแปลกๆว่ะ ไม่ใช่เกี่ยวกับผม
อ่ะ
มันเกี่ยวที่เซิร์ฟ ไปดูของไอ้หล่อที่หล่อต่อยมันเป็นไง
พร้อมกัน ให้เขา
อืม มันหน่วงเว้ย ตึกตักตึกตัก
อ๋อเฮ้อเฮ้อ
จ๋าว่าไงครับที่รัก
ที่รักเอาอีกเออ
ว่าไงครับ
ไอ้ ที่รักที่รักเราเขาไหม
รักอยู่แล้วครับทำไมจะไม่รักเรา
แพ้เขาซะ
<laughs> ตึกตัก บอกหมอก่อน หมอสองศพเลย
ไม่หมอศพเดียวตรงนู้น อันนี้เต่าเน่าปล่อย
ไม่ได้เอาด้วย
อันนี้เต่าตาย
หมอแล้วตรงนี้ด้วย
ที่รักที่รักที่รักเต่าพ่นน้ำลายใส่เขา
ครับ ใช่เหรอ
อืม
ทำยังไง
เนี่ย
<laughs>
เนี่ย
อืม
ไอเนยแกได้ยัง โอเค
พี่โทนี่ครับ
ฮะ
หมอมิลินไม่ถูกกับคนที่มีโกรธใช่ไหม
ใครนะ
อ่ะคุณ เออขยับไปหน่อยได้ไหมคะ
เขาจะไม่ถือว่าคนชื่อมิโกะด้วยนะครับ
ไม่ไม่ถามถามถามเฉยๆค่ะ
อ๋อไม่ค่ะมิลินไม่ได้ไม่ไม่เคยเจอเขา ไม่ใช่ไม่ถูก ไม่รู้จักเลยตั้งหาก
นี่ผู้หญิงที่ ชอบมโนว่ามีพี่สาวนี่นะใช่ปะนี่
แต่ว่าแค่รู้ผ่านๆน่ะ แต่ว่าไม่เคยคุยกับคนนั้นน่ะ
ไอ้เร็วอย่าไปกวนเขาไปทำงานเร็วๆขึ้นรถ
ไม่แต่แหนมทะเลาะกันเขาบ้านแตกเลย
เอ้า
เคสเมื่อกี้ไม่เจอตรงเนี้ย
ตั้งใจทำงาน
ไม่เจอไม่เจอเวนไม่เจอ
มิลาเบล
หมายถึงเคสอะไรเหรอ
ไม่ได้วอบอก
บ่น
คิดถึงมิลาเบลอยู่ไหนอ่ะ
มิมิลาเบลทำแร่ใต้น้ำอุ้ยทันเดอร์ออกมาปะน่ะ
ทันเดอร์ไม่ออก
ไม่ออก
มิลาเบลทำแร่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีน้องชาย
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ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 
ไอ้อ้วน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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยไอ้เธอ
ครับ
เอาเกียรติกับมัน
พี่ชายครับ
ฮะ
เออทันเดอร์ต่อยแพ้ผมครับพี่
ไม่โทนี่หนูฟ้องเฮียแล้ว
วายต่อยแพ้ผมวายห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ครับ
มีหลักฐานหรือเปล่า
ก็ห้าศูนย์ก็โอเวอร์เลยครับโอเวอร์เลยไว้ทำได้หรอ
โอเคครับตึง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  ตายป่ะ ต้องไปเอาอาวุธอีก
จำปะ
อ่ะ
นน
โอ้ย ไอ้เนิร์ด
ไว้ไว้ไว้ทันเดอร์ทันเดอร์ไว้ไว้ไว้
ไอ้อ้วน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 
ไอ้อ้วน
ไอ้แป๊บนึงทันเดอร์ทันเดอร์
อ้วน ไอ้อ้วน
มาขับให้ขับให้ ที่รักพี่หน่อยแล้วก็ขับให้ที่รักอะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเจอนู่นเดี๋ยวเขาไปนู่นเขาไปเอาตู้ก่อน ไป
ครับอะไร
ไว้ไว้ไว้ไอ้อ้วนสองคนไอ้อ้วนสองคน
ไอ้อ้วน
เอง
ที่รักสบายใส่อ้วน
ว่าไง ฮัลโหล เรียนเปล่า
โอเบอร์ครับเนี่ย รับเลขก็ป่ะครับ
รับเลขไหมรับยี่สิบอะครับ
อ๋อโอเคครับผม